ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับ และติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ขอต้อนรับคณะกรรมการด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรวุฒิเทียนแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ปัจจุบันโรงเรียนมีข้าราชการครูจำนวน 14 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน มีนักเรียนทั้งหมด 245 คน โดยแบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 43 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 150 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 52 คน โรงเรียนมุ่งมั่นในการพัฒนาและเตรียมความพร้อมในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ การจัดการเรียนรู้ ความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตของนักเรียน ซึ่งได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนได้ตรวจสอบและปรับปรุงอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการอื่นๆ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น รวมถึงประตูและรั้ว ให้อยู่ในสภาพที่สะอาด แข็งแรง และปลอดภัยพร้อมใช้งาน พร้อมทั้งตรวจสอบระบบไฟฟ้าและประปา ให้อยู่ในสภาพที่ดี และมีความปลอดภัยในการใช้งาน มีห้องน้ำที่สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งานในทุกระดับชั้น 2. ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้เข้าร่วมการใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาระดับประถมศึกษา พุทธศักราช 2568 อย่างเป็นทางการ มีการประชุมสร้างความเข้าใจ แต่งตั้งคณะทำงาน และดำเนินการจัดทำหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา พัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะด้านการอ่าน การเขียน คิดคำนวณ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์ ผ่านกิจกรรมบูรณาการที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน 3. ด้านสื่อและวัสดุอุปกรณ์ โรงเรียนได้ซ่อมบำรุง และพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีความพร้อม โดยติดตั้งสมาร์ททีวีครบทุกห้องเรียน จัดหาเครื่องพิมพ์ เครื่องถ่ายเอกสาร และวัสดุการเรียนการสอนให้เพียงพอ มีการซ่อมแซมโต๊ะ เก้าอี้ และทาสีใหม่ ทั้งในห้องเรียนและบริเวณต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีต่อการเรียนรู้ อีกทั้งครูได้รับการพัฒนาทักษะการใช้ AI เพื่อประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งจัดสรรอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทั่วโรงเรียน และรับรองการเรียนรู้ผ่านระบบ DLTV 4. ด้านสวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน โรงเรียนดำเนินโครงการอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับอาหารที่เพียงพอ และมีคุณค่าทางโภชนาการ มีการตรวจสอบคุณภาพ และวันหมดอายุของนมโรงเรียน และจัดให้นักเรียนทุกคนได้ดื่มนมในเวลา 10 นาฬิกาของทุกวัน พร้อมทั้งจัดให้มีจุดบริการน้ำดื่ม 3 จุดที่สะอาดและปลอดภัย นอกจากนี้ยังดำเนินการจ่ายเงินอุดหนุน ค่าอุปกรณ์การเรียน และค่าเครื่องแบบนักเรียน ในวันประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน พร้อมทั้งติดตามใบเสร็จจากนักเรียนตามระเบียบราชการ 5. ด้านสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิต โรงเรียนจัดทำประกันอุบัติเหตุ และประกันสุขภาพให้แก่นักเรียนทุกคนครบ 100% มีการจัดครูเวรประจำวัน ดูแลความปลอดภัยในอาคารเรียน และมีระบบการรับส่งนักเรียนที่รัดกุม เพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุดของนักเรียน 6. ด้านความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพชัย สำหรับการดูแลสุขภาพของนักเรียน สถานีตำรวจภูธรคำตะกร้า ในการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสิม ในด้านกีฬาและด้านอื่น ๆ ผู้ปกครองและชุมชน ร่วมมือกันดูแลความปลอดภัย เช่น ไม่ขับรถเข้ามาส่งนักเรียนในพื้นที่อาคารเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างรั้วโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเป็นอย่างดี รวมถึงได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและป้องกันปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียน 7. ด้านแผนเผชิญเหตุและความปลอดภัย โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุประจำปีการศึกษา 2568 และมีการฝึกซ้อมปฏิบัติจริง เช่น ซ้อมเหตุแผ่นดินไหว วาตภัย และอัคคีภัย มีมาตรการป้องกันและควบคุมพฤติกรรมเสี่ยง เช่น บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด ทั้งในและรอบบริเวณโรงเรียน โดยดำเนินงานภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้านิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรายินดีรับฟังคำแนะนำทุกประการ และพร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณภาพชีวิตและอนาคตที่ดีของนักเรียนทุกคน